สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้น้องดาวมาที่กว๊านพะเยานะคะ ทุกคนแต่ว่าวันนี้ บรรยากาศ
ฟ้าฝนไม่เป็นใจนะ
ฟ้าฝนไม่เต็มใจเลยค่ะ ทั้งลมทั้งฝนนะคะ ทุกคนหนาวมากเลยวันเนี้ย วันนี้มากับเพื่อนค่ะ นี่หวัดดีหน่อยหวัดดีหน่อย วันนี้มาเที่ยวกัน อันนี้มาเที่ยวกันค่ะ ทุกคนหนาวมากเลยวันเนี้ยอากาศแบบ หนาวมากเลยฝนตกแล้วก็ลมทั้งวันเลยนะคะ ทุกคน นี่ เสียดาย
เข้านะคะมิซูเมะ
เสียดายไม่ได้ขี่เรือไป วัดกลางน้ำนะคะ ทุกคน เสียดายมากเลยอ่ะวันนี้ทั้งฝนทั้งลม หนาวมากเลยนะคะ
อาจารย์นี่ก็ไปได้ ของห้องไปเลย
คนนี้ น้องยาคนนี้น้องไก่ค่ะ
ไม่เห็นหน้านะคะ
แถวข้างทางก็จะขายของเต็มไปหมดเลยนะคะ ทุกคน น่าจะตอนเย็นๆนะคะ น้ำแรงมากค่ะทุกคน เสียดายไม่ได้ไปวัดกลางน้ำนะคะ
ถ่ายไปถ่ายข้างหน้า วัดอยู่ตรงไหนมั้ง
นี่ค่ะบรรยากาศรอบๆนะคะ แอลพะเยาม่วนใจนะคะทุกคน ทุกคนคลื่นแรงมากเลยอะทั้งฝนทั้งลมนะคะ เยอะเลย เสียดายค่ะ ไม่ได้ไปวัดกลางน้ำ นี่เห็นไหมคะ ก็ มีคนมาถ่ายรูป เห็นไหม ตอนนี้เพื่อนๆกำลังถ่ายรูปค่ะ ถ้าตอนเย็นจะมีคนมาขายของ นะคะ ทุกคนแต่ว่า ตอนนี้ไม่มี โอ้โหทุกคนหนาวมากอะดูคลื่นน้ำสิคะ พะเยารอเธอกว๊านพะเยานะคะ ดู ทุกคนดูสิคะ คลื่นแรง ดอกตรงนี้ก็สวยมากเลยนะคะทุกคน ค่ะทุกคนวันนี้น้องดาวมาที่นี่นะคะลานธรรมพรหมจักรนุสรณ์นะคะ ทุกคนที่วัดผาเกี๋ยงนะคะ ที่ อำเภอพะเยานะคะจังหวัดพะเยานะคะ เมื่อกี้น้องดาวจะไปที่ ไปขี่เรือที่วัดกลางน้ำที่กวางพะเยาใช่ไหมคะแต่ว่าไม่ได้ไปนะคะ เดี๋ยว ก็เลยมาวัดกันค่ะ ทุกคนได้ยินเสียงน้องดาวใช่ไหมคะ ฝนตก ปล่อยๆนะคะทุกคน เดี๋ยวน้องดาวจะพาทุกคนไปที่อุทยานพุทธศิลป์นะคะ เมืองผายาวนะคะทุกคน นี่ค่ะ ลงไปตรงนี้นะคะ ไปกันเลยค่ะ ทุกคนนี่แกะสลักหินนะคะ แล้วก็ลงไป ตรงนี้
เดี๋ยวลงมาเดี๋ยวไปเอาเป้
ไปไหนคะ
จะไปเอาเป้ค่ะ <laughs> ไปเอาของค่ะ ลงไปเลยค่ะ โอ้ย ไม่ได้ชั้นขนาด หมื่นเลยระวังหนึ่ง
ค่อยๆเดินนะคะ หนาวมากอะทุกคน
ยาค่ะโอ้หนาวเลยหนาวหนาว
ดูค่ะ นี่ค่ะทุกคน หินก็จะเป็นพระพุทธรูปเต็มไปหมดเลยนะคะ
เหมือนคิดผิดมากเลย ใส่กางเกงขาวแล้วก็ หรือ เกิดก็ขาวเตียวก็ขาวแล้วนะ Safety
ตามมาตามมาตามมา
ทางนี้ไปที่ทางชมพระพุทธรูปแกะสลักนะคะทุกคน เดี๋ยวน้องดาจะไปทางนี้ ลงทางนี้นะคะ สวยมากเลยนะทุกคน สาธุ พระพุทธรูปแกะสลักนะคะทุกคน เห็นไหมอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะน้องดาวกลับกล้องก่อน
มาถ่ายอยู่
<laughs> เพราะลูกอ่อนเลย ทุกคนสวยมากเลยนะคะ โอ้ช่างนี่แบบฝีมือสุดยอดจริงๆเลยอะ
ไม่รู้ว่า มันจะตกขนาดนี้ ดูสิ
โอ้สาธุสาธุสวยจริงๆค่ะ โอ้ทุกคนสวยจริงๆนะเนี่ย
แต่อู้ถึงแกะได้เนียนขนาดนั้น
ใช่แกะได้เนียนมากๆเลย ช่างแบบสุดยอดเลยอะเนาะ
ใครว่าเจ้ช่าง เออมันเจ้ตู้เจ้นิ้น
โหทุกคนสวยมาก โอ้ คุ้มมากเลยนะคะที่ได้มากันอะ
อันนี้คนซ่อนี่กับคนแกะ นี่กี่บอกแล้ว ตุ๊จ้า จ้า
ถ่ายรูปสวยมากเลยนะเนี่ย
เจ้า
จริง
เปิดจะห้องถ่ายรูปเป็นห้องบันทึกภาพ
อ๋อบันทึกภาพ ทุกคนถ้าใครได้มาพะเยานะคะ อย่าลืม แวะมานะคะ ทุกคนสวยมากอะ ประณีตมากเลยอะทุกคน น้องดาวชอบมากเลยอะไม่ผิดหวังที่ได้มานะคะเนี่ย ไปถึงนู่นเลยนะคะ คุ้มแล้วค่ะทุกคน บรรยากาศหนาวๆอย่างนี้ไม่กลัวเลยค่ะ ได้เห็นแบบ สวยๆงามๆแบบเนี้ย ทุกคนน้องดาวชอบมากอ่ะ โอ้ทุกคน
เราต้องถ่ายรูปคนเดียว แล้วก็บอกว่าวันหยุดแบบสดๆเออ
โอ้
แล้วก็ถ่ายรูปให้สามวัน
ถ้าเดินลงมาเรื่อยๆก็ ไปตามทางตรงนี้เลยนะคน ตอนนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ตรงนู้นอยู่ค่ะ เดี๋ยวน้องดาวนำหน้าไปก่อน <laughs> ทุกคนถ้าใครได้มาพะเยาอย่าลืมแวะมาที่อุทยานตรงนี้ได้นะคะทุกคน ไม่ผิดหวังเลยนะคะ โอ้ สวยไหม ทุกคนคะช่วยน้องดาวตั้งชื่อช่องใหม่ด้วย ช่องใหม่ได้ไหม จะเอาแบบตามดาวมา channel หรือว่าน้องดาวเชียงรายหรือว่าชื่ออะไรพี่ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะคะ ว่าจะเอาชื่ออะไรกันนะคะ เขาก็จะน่าจะขึ้นทางนี้ วันนี้เป็นวันหยุดเพื่อนก็เลยนัดกันมา ว่าจะไปที่วัดกลางน้ำแต่ว่า ไม่ได้ไปนะคะ คลื่นแรงมาก อ๋อแสดงว่าขึ้นทางนี้ก็เป็นทางออกน้องดาวไปดูก่อน ไม่ผิดหวังนะคะเนี่ยน้องดาวชอบจริงๆเลย อ๋อ ถ้าขึ้นทางนี้ก็เป็น ทางที่เราเอารถมาจอดตรงนั้นนะคะ หรือว่าลงทางนี้ก็ได้ น้องดาวไปหาเพื่อนก่อนนะคะ ไม่มีอะไรแล้ว ทางหน้าเป็นทางขึ้น
เดี๋ยว
อ้าว ลงทางพิษ ถ้าขึ้นข้างบนจะเป็นตีเขาจอดรถอ่ะ นี่คือพระพุทธรูปประทานความสุขนะทุกคน ศิษย์เก่าวิทยาลัยครูเชียงใหม่รุ่นที่ 15 นะคะ เดี๋ยวดากับเพื่อนจะไปทางนี้ นี่คือสมเด็จองค์ปฐมพระบรมศาสดานะคะ ไปทางนู้น ไปทางไหนต่อ
ไปเนี่ย
ไปดิ เดินนำเลยเพื่อน ค่ะทุกคนน้องดาวก็พามาแล้วนะคะ เดี๋ยว กำลังจะกลับกันนะคะ เราจะไปเที่ยวต่อ ทุกคนอย่าลืมให้กำลังใจน้องดาวด้วยนะคะ เดี๋ยวไปเที่ยวต่อค่ะไปแล้วค่ะ วัดห้วยผาเกี๋ยงพะเยานะคะทุกคน Information QR Smart Travel Application นะคะ แต่ในตรงนี้ที่น้องดาวไม่ทราบว่านี่จะเป็นโบสถ์ไหมคะ แต่ว่าเขาไม่เปิดนะ นักท่องเที่ยวก็มานะคะทุกคน เห็นตรงนั้นไหมที่รถคันสีขาวเห็นไหม เขากำลังขึ้นมานะคะ แต่น้องดาวเขากำลังจะกลับ เสียดายค่ะ ตรงนี้เขาไม่เปิดนะคะ เสียดายตรงนี้เขาไม่เปิดนะคะ น่าจะเป็นโบสถ์หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะ น้องดาวเขากำลังจะกลับนะคะทุกคน แต่ว่ายังมีนักท่องเที่ยวขึ้นมาอยู่นะคะ โอ้ย หนาวค่ะทุกคน ไม่เป็นไร เย็นๆ สู้ตาย <laughs>
อันนั้นคนนี้ขี้ตัวนี้ขี้ แล้วก็ทายแล้วออน ขี้
เย็น <laughs>